ตัวเลขแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว แปลปกการกุศล สวัสดีครับ สมพร Channel S สิบห้า ก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามคำว่าติดตามด้านขวามือสีดำๆใช้นิ้วจิ้มลงไปเลย จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้ขึ้น แล้วก็กดแชร์แชร์ไปยังแพลตฟอร์มที่ท่านมี และที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมนะฮะ ผมก็จะหาข่าวสารข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกองฉลากนะครับ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ ทุกคลิปที่ผมทำขึ้นนะฮะทำขึ้นด้วยความตั้งใจและจริงใจนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ เอาละฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะนำเรื่องราวของฉลากการกุศลมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับฉลากการกุศลนะฮะก็จะไปเกี่ยวข้องกับนะฮะ การศึกษานะฮะจากภาพเลยก็จะแปลได้ตัวเลขดังนี้ก็คือ สองสามสามสอง นะฮะคุณผู้ชม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ ห้าสามสามห้า สองศูนย์ศูนย์สอง ทุกตัวเลขมีที่มาที่ไปนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับแปลได้ตัวไหนนะฮะก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาแบ่งปันกันใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะฮะคุณผู้ชมก็คอมเมนต์นะครับมานะครับเพื่อ ให้ทุกท่านนะฮะมีส่วนร่วมในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะฮะคุณผู้ชมเอาละฮะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของด้านท้ายฉลากกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมก็ถือว่านะครับอย่ามองข้ามเลยนะฮะก็มีตัวเลขรายครั้งต่อรายครั้งที่ไปวิ่งเข้านะฮะคุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของ สามหกศูนย์เก้า แล้วก็ เก้าศูนย์หกสาม นะฮะแล้วก็ สามหก นะฮะ หกสามศูนย์เก้าเก้าสาม นะฮะสำหรับตัวเลขที่ผมชอบนะครับ ก็คือ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี